สวัสดีค่ะเด็กๆอยู่บ้านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากป้องกันตนเองตลอดเวลา ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้เจอกัน เราเจอเจอกันทางออนไลน์ คุณครูมีคลิปที่น่าสนใจมาให้เด็กๆดู ตามไปดูได้เลยค่ะ
การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียวไม่แบมือ
ดูจบแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดทำงานส่งคุณครูมาด้วยนะคะโพสต์ลงใต้โพสต์ของห้องของตัวเองเลย แล้วเราจะมาเจอกันคลิปต่อไปโชคดีค่ะ